ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ เอ้ยไม่ใช่ เราจะมารีวิวนะคะ สไลม์สูตรหมากฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันเลย
จะไปนู่นจับไว้เขาตรงไหนวะ เออ ธรรมดาครับ
นี่นะคะ มันจะนุ่มมาก นุ่มมาก แล้วก็แผ่นและบางด้วยนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้ความจริงมันเป็นสีฟ้าออกเขียวนะคะ แต่ในกล้องมันจะเป็น
โอ้ย
สีแบบเนี้ย สีแบบ
แป๊บหนู ว่า 5 โมงกว่า นี่ 6 โมงกว่า
มันจะเป็นสีแบบขาวๆ ฟ้าๆ นะคะ แต่ในกล้องมันจะเข้มกว่ามาก ในกล้องมันจะเข้มมากอะ ในกล้องมันจะแบบโห เอ้ย ไม่ใช่ อันที่จริงนะคะ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าดูใกล้ๆ นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันจะสีเข้มกว่านิดนึงนะคะ เข้มกว่านิด เพราะว่าสีแบบมันอ่อนมากอะ เนี่ย สีเนี้ย สีในเนี้ยมัน สีในกล้องอะค่ะ มันอ่อนมาก อุ้ย เป็นวาฟเฟิลเลย กินมันเลยได้ไหม ไม่ ใจเย็นๆ จ้ะ นะ เราจะไม่ทำแบบบางๆ ให้ดูนะ หรือจะทำ หรือไม่ทำ หรือจะทำ หรือไม่ทำ ขอไปพัดลมแป๊บนะ นี่นะคะ มันเล่นกับพัดลมไม่ค่อยได้ เดี๋ยวมันแข็งนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะว่ามันยืดขนาดไหน ขอตัวแป๊บนึงนะคะ มันแข็งแล้วอะ คงทำไม่ได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้ดูนะคะ แค่นี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันนะ นัดไว้นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ